สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็มาต่ออีก
ก็
cut หนึ่งนะ
อืม
ก็เป็น cut มัน
ต่อจากเทปที่แล้ว
cut หลังแล้วกัน
ชับชับชับ
เพราะว่าเมื่อกี้มัน1 2 3 4แล้วคราวนี้จะมาเริ่ม5กัน
อ่า
เราทวนไหมทวนไหม
ตะกี้โมเยอะไปหน่อยอ่ะทวนหน่อยทวนหน่อยทวนหน่อย
สวยไหม เจอกันทีไรป่าช้าแตก
มีจาก <laughs> ก็มาตั้งแต่ OPF นะครับ OPF ผ่านไปถึงเสร็จปุ๊บเราก็มา
อ่า
OPD
OPD เราผ่านอะไรไปบ้าง
OPD OPD ก็มี
OPD มีข้อหนึ่ง
สร้าง standard ขึ้นมา
สร้าง standard ขึ้นมาข้อ
แล้วก็สร้าง
ที่สอง
SDLC สร้าง Life
สร้าง
อ่า
Cycle
SDLC ขึ้นมา
สาม
แล้วก็
ข้อสาม
Trailing guideline
มี Tailoring
Tailoring
ทางเลือกในการแบบทำไม่ทำ
อืม
process ไหนบ้าง
ครับสี่
สี่
สี่ก็คือมีตัววัดกำหนดตัววัดขึ้นมา
อืม
ครับ
โปรเจกต์มีขนาดไซส์เท่าไหร่คนคิดเป็นชั่วโมงละกี่บาท
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า
อะไรพวกนี้
measure repository หรือ depository อะไรเนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยตรงส่วนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราทำที่เก็บนะ
อืม
ที่เก็บตัว measurement
อ่าฮะ
นะอาจจะเป็นทั้งในระดับองค์กรก็ได้
อืม
อ่าฮะ
ระดับโปรเจกต์ก็ได้
วัดองค์กรอย่างตัวอย่างไง
วัดองค์กรเหรอ
วัดองค์กร องค์กร
อย่างเช่นว่าในโปรเจกต์ที่ผ่านๆมารวมๆแล้วเนี่ย มี product มีโปรเจกต์ที่
อืม
สำเร็จ ในด้านเขาเรียกว่าอะไรทำเรารู้เราพูดถึง measurement เลยดีกว่า
อ่าฮะ
สมมติว่า effort variance effort deviate deviation
effort ความจะอ๋อจะสมมติว่า
ใช้
estimate ไว้ 2,000แล้วเบี่ยงเบนไปกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง
เบี่ยงเบนเบี่ยงเบน ส่วนใหญ่เป็นเท่าไหร่อยู่ใน
อ่าฮะ
goal ไหม
อืม
อ่า
อย่างเช่นบอกว่า goal บอกว่า จริงๆไม่อยากให้เกินบวกลบ10
สิบ อ่าฮะ
บวกลบ10คืออะไรเดี๋ยวงงอีกประมาณว่า
บวกลบ 10%บวกลบ 10% อ่า
ไม่เกิน 10%
ตัวเลขง่ายๆกำหนดไว้กำหนดงานไว้3
อ่า
เดือน
อ่า
บอกว่าผิดพลาดได้ไม่เกิน1 อาทิตย์
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อ่าประมาณนั้น แล้วนี้เราก็มาดูว่าองค์กรเนี่ยเราทำได้ดีขนาดไหนเกินมากน้อยขนาดไหนอย่างนี้ใช่ป่ะอันนี้ในระดับองค์กร
ใช่อย่างเช่นว่า ตอนแรกเราตั้งบอกว่าบวกลบ10บวกลบ10ไม่เกินนี้ไม่ต่ำกว่านี้ แต่พอมาดูแล้วเนี่ยโอ้ องค์กรเราเกินไป15นะ
เยอะเกิน อ่า
ปกติแล้วส่วนใหญ่15อาจจะตอนแรกอาจจะบอกว่าทำไงให้มันลดลงดี
อ่าฮะ
แต่สุดท้ายทำแล้วทำยังไงมันก็ไม่ลดแสดงว่าอาจจะเป็น standard องค์กรก็ได้
อาจจะเป็น เพราะว่าตรงนั้นนะ15มันดีสำหรับองค์กรเราแล้ว
องค์กรละ
เราก็ขยับเป้าให้ไปที่15ดีกว่า
อะไรไปอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้นให้เบี่ยง
ตัวนี้ก็
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เหมือนกับเป็นตัวอย่างของแต่ละโปรเจกต์เนาะ
อ่าฮะ
เราไปโยนเก็บไว้
อืม
อ๋อ
ที่ใดที่หนึ่งซึ่งเราจะพูดต่อไปในหัวข้อหน้า
อ่า
อ่าทีนี้เนี่ยสมมติมีเมื่อกี้มีข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งสองสามสี่ไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ยังไม่รู้เลยว่า OPF OPD มันทำตอนไหนมันทำตอนเนี่ย OPF OPD เนี่ยทำตอนที่เราเริ่มทำหรือเปล่าคือเมื่อกี้ process มันมาตั้งแต่ว่าเราไปหา gap หาอะไรพวกนั้นใช่ไหม
อืม
เออเรามาเริ่มทำตอนที่เราอยากจะหยิบ CMMI เข้าไปใช้ตอนแรกหรือเปล่า
ถามว่า
อืม
ตอนที่ไม่มีCMMIทำได้ไหม
ตอนที่ไม่มี CMMI ทำได้ไหม ของเราก็คือการ OPF กับ OPD ก็คือสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำตามมันทำได้เลยนะความ
อืม
อ่า
จริงก็คือบอกว่าเป็นกฎของบริษัท
อ่า
ประมาณนั้นเนาะทำได้เลยนี่นะ
เขาเรียกว่ามัน transparent อยู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
มัน transparent อยู่แล้วSPI นะก็มีแค่หน้าที่ทำที่ว่าสิ่งที่
อ่า
transparent เนี่ย
อืม
ออกมาโชว์ให้เป็น document ให้ได้
อืม
โชว์ว่าการที่
อ๋อ
process จริงๆในองค์กรของเรา
อ่า
มีแบบเนี้ยเอาขึ้นมาทำหมดเลย
อ๋อคือเมื่อก่อนทำยังไงเนี่ยถึงเสร็จปุ๊บก็คือถ้าไม่เคยได้พูดไม่เคยกันมาก่อนว่าใครต้องไปที่ไหน
อืม
เราก็จัดให้มันเป็นเอกสารชัดเจนซะ
ชัดเจนไปเลย ชัดเจนไปเลย
อ่า อ่ะอย่างนี้ก็ทำครั้งแรกดิ
ทำครั้งแรก
อืม
ทำครั้งแรกถ้าอย่างนั้นทำครั้งเดียวเสร็จปุ๊บไม่ทำอีกเลย
อืมไม่ได้
ไม่ไม่ใช่
อ้าว อ้าวก็บอกทำครั้งแรก
มัน
คือทำครั้งแรกเพื่อให้ดูว่าสิ่งใดที่มันดีสิ่งใดที่ไม่ดี
อ๋
อ่า
แล้วเราจะได้มาปรับปรุงทีหลัง
อ อ่า
อ่า
รับ feedback ก่อน
ทุกทีทุกทีเนี่ยแม่บ้านไปสั่งโปรแกรมเมอร์ได้ไม่ให้ทำ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เออ
อาจจะบอกว่า ตรงส่วนนั้นอาจจะมีปัญหานะ
ก็คืออย่าสมมติบอกว่า
บอกว่า
SM สั่งแม่บ้าน
อ่า อ่า
แม่บ้านมาสั่งโปรแกรมเมอร์
อ่า
อย่างงี้ไม่ได้
อืม
อย่างงี้ไม่ดี
อาจจะดีหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่ที่ไม่รู้
<laughs> คือแม่บ้านเป็นเมียบอสพอดี
ถ้า
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
<laughs> อ่า
ถ้าองค์กรกำหนดไว้แบบนั้นเรา
เออ
ก็ต้องทำอย่างนั้นอ่า
ก็ต้องใช้แบบนั้น
<laughs> เออแต่ว่าคือถ้าสมมติถ้าแบบนี้เรารู้ว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ดีนะเรากำหนดใหม่ให้โปรแกรมเมอร์เอ้ยหรือให้ทีม
อะไรอย่างนั้น
supervisor
อ่า
เข้าไปคุยกับ SM แล้วไปรับงานมาแล้วก็มาทำงานอย่างเงี้ย
อ่า อ่า สมมุติว่าถ้าเกิดเจอปัญหาที่ว่าโอเค SM
นะครับ
มาบอกแม่บ้านนั่นแหละ
อ่าฮะ
อืม
แต่แม่บ้านมาบอก Dev มาบอก PM
ผิด
ผิดพลาด
อ่า
อ๋อปัญหาเกิดจากนี้
ปัญหาเกิดเอ้า
อ่า
root cause คือตรงนี้เลย
อย่างนี้รู้เลยรู้เลย
ต้นเหตุปัญหามึงเลยเนี่ยไม่ใช่
แกจะได้ถูก <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> นะครับก็คือเราค่อยมาปรับปรุงอ๋อบอกว่าตอนนี้ทำให้
ครับ
ผ่านแม่บ้านนะการ communicate การติดต่อสื่อสารในทีม
อ่าฮะ
ผิดพลาด
อ่าฮะ
ทำยังไงแก้ไขใหม่
อืม
อ่าฮะทีนี้พอทำตอนแรกไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วทีนี้คือตอนหลังเราทำตอนไหน
ตอนไหนก็ได้
ก็
บางครั้งมันอาจจะมีรอบนะ
อ่า
บางครั้งอาจจะมีรอบอย่างเช่นว่า
อ่าฮะ
มันมีปัญหาครับพี่มันไม่ดีเลย
อ๋อมันยังตอนนี้ถึงว่าทำ CMMI ไปแล้วมันก็ยังมีปัญหาจุกจิกอยู่อย่างเงี้ย
สมมติว่าในทีมบอกว่า PPQA เข้ามาช่วยนะ
ครับ
อ่า
เฮ้ย PPQA เนี่ยตอนนี้ปัญหาเนี่ยที่เจอเนี่ยมันแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อ่าฮะ
communicate แย่มากเลย
อ่าฮะ
PPQA ช่วยไปบอก SPI หน่อยสิ
อ่า
คือ มันจะต้องรวมมันก่อน
ทีนี้ SPI ก็ ถูก feedback เขาไป SPI SPI เขาไปหา gap ใหม่อย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นอะไร
อ๋
มันจะ
อย่างนั้น
อ
พอครบรอบเสร็จปุ๊บข้อมูลพวกเนี้ยจะถูกรวม
อ่าฮะ
อาจจะบอกว่า
แล้วก็
ทีมครับบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีเนี่ย
อืม
ในโปรเจกต์นี้ขอ tailoring
อืม
อ๋อคือทำ tailoring ไปที่ครั้งใหม่ให้มันดีใหม่เลย
ใช่
ดีตั้งแต่ต้น
เฉพาะโปรเจกต์นั้นเฉพาะโปรเจกต์นั้นก่อน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เพื่อลองว่าถ้าทำแบบนี้ปุ๊บดีหรือเปล่า
ถ้า
ครับ
พอจบโปรเจกต์ปุ๊บมี lesson learn แล้ว
อ่า
เฮ้ยตัดอันนี้แจ๋วว่ะ
อ่าฮะ โอ้
อืม
SPI ครับ
<laughs> เอาจัดแบบนี้มาหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม
จัดแบบนี้แจ๋วว่ะ
เพราะว่า
อ๋อคือทีนี้ก็ให้มาบัญญัติ process
เฮ้ย SPI ไม่ได้พูดเลย
ฟังเฉยๆก็มีความสุขแล้ว
<laughs> ทีนี้ก็คือให้ SPI define process มาใหม่เลยให้เป็นกับแบบที่มันดี
อ่า อืม
ถ้ามัน
อ๋อ
อ่า
เป็นวิธีการที่ดีแล้วก็เอา
อันนี้คือทำ
อืม
ไปใช้กับโปรเจกต์อื่น
อันนี้คือรอบสองแล้วไม่ใช่รอบแรกใช่ป่ะ
อืม
ใช่
ถามว่าบอก
อ๋อ
SPI ให้ทำเลย ได้ไหม
โอ้โหงานเยอะ
งานเยอะไม่ได้
มันก็ไม่รู้
มันก็ไม่จบไม่สิ้น
ก็ไม่รู้อีกว่าดีหรือไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องมีลอง
ใช่บางทีการความต้องการตรงนั้นมันเป็นความต้องการแค่ PM คนเดียว
อ่า
อ๋อ
กลายเป็นว่าถ้า SPI แก้เสร็จปุ๊บโปรเจกต์อื่นต้องมาทำตาม
ทำตาม
กลายว่าอ้าวแก้อีกพรุ่งนี้มาโปรเจกต์อื่นทำอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะงงเอง
อ๋อเพราะมันก็แล้วในระดับ organize แล้วนะ
ใช่
ใช่มัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องมีใครครับ
จะมีรอบของมัน
ในการคุย
มันมีใครในการคุย SM
ไม่ใช่
<laughs> ใคร
SEPG
อ๋ออ๋อแล้วยังไม่ได้พูดถึง
อ๋อ
EPG เลย
เออยังไม่พูดถึง EPG เลยอ่ะ
อ่า
เราคิดว่า SEPG คือบอร์ดหนึ่งแล้วกันบอกว่าบอร์ดหนึ่งที่เรามาคุยกันว่าเฮ้ยมีอันเนี้ยเราจะทำไหมมีคนมาดู analysis approve ไหม reject ไหม
อ่า ก็ ทำไหม มา ช่วยกันตัดสินใจ อ่า
ถ้า approve โอเคลองทำกันดู
อ่าโอเค
ถ้า reject เฮ้ยมันอาจจะเป็น specific แค่นี้ reject ไว้ก่อน
อ่าฮะ
เหลือแล้วเรา record ไว้
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้ไว้ใน tool หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
โอเคทีนี้เรามาถึงเรากลับมารู้แล้วว่า
สี่ข้อละ
ทำตั้งแต่ตอนแรก
อ่ากำหนด
แล้วก็สามารถที่จะวนกลับมาได้หลายรอบ OPF OPD ถึงเสร็จปุ๊บ
ใช่
OPD ไป 1 2 3 4 process บัญญัติขึ้นมา tailoring แล้ว
อ่า อ่ามี SDLC กำหนดขึ้นมามีการกำหนดการวัดค่าต่างๆ
เออ แล้ว อ่า อ่าครับทีนี้ข้อ 5
ตัวต่อไปเวลาเรามีพวกนี้เสร็จแล้วเราเอาไปไว้ไหน
เอาไว้ไว้ไหนเขียนไว้หน้าห้อง
อ่า ไม่ใช่แล้ว
เก็บใส่ลัง
<laughs> เฮ้ย
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
<laughs> ผิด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 
ผิด
ก็คือมันจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า
Process Access Library
ใช่
พูดไปแล้วแต่ตอน OPF เนี่ย
อ่ะ
อ่า
เห็นไหมมันเกี่ยวข้องกันมัน
มาอยู่มาอยู่
อ๋
สัมพันธ์กัน
มาอยู่ในนี้
อ
อ่า
อ๋อ
มันบางทีมันแยกขาดกันไม่ได้บางองค์กรเขาก็รวมกันไปเลยเป็นงานเดียว
สุดยอดเลย
ซึ่ง CMMI
อ๋อเพราะฉะนั้น OPF OPD บางทีมันรวมกันเลยเหรอ
ใช่
บางครั้งก็คล้ายๆกัน
CMMI เขาจะไม่ได้เช็คว่าแบบเฮ้ยมันก็รวมกันได้ไงตายไม่ใช่
อ่า อ่าอ่า
จำ SP 1.2 ของ OPF ได้ไหม
อ่า
SP 1.2
เฮ้ยมันมาลิงก์กับ OPD เลยนะ
อ่าฮะ
อ๋อไอ SP 1.2 นี่
implement นะ implement
อืม
มันก็ต้องถูกวางออกมานะ
ใช่ไหม
ใช่
implement process ไง
อืม
อ่า
ทีนี้พอครับ
พอ
มาพูดเรื่องพอนิดหนึ่ง
มันก็จะเป็น
PAL
Process Asset Library มันก็จะเป็นส่วนกลางขององค์กรก็เอาไว้เก็บไฟล์เก็บ
อ่าฮะ
policy เก็บตัวเลขเก็บ report
ครับ
แผนต่างๆ
Metric เก็บ
สารพัด
list repository
อ่า
หรือ estimate ที่แบบ best sample
อ่า
อ่าฮะ
ของแต่ละโปรเจกต์ก็ได้
ครับ
ประกาศข่าวสารต่างๆอะไรพวกนี้ก็คือโยน
แล้วแต่
เอ้ย
ขึ้นไปแหละ
โอ้ถ้ามันเก็บขนาดนี้นี่เราทำมือไหมเนี่ยแบบเอาเข้าไปวางเองหรือว่าเราต้องใช้ซอฟต์แวร์อะไรช่วยไหมมีซอฟต์แวร์ช่วยไหม
จริงๆแล้วมันก็มีนะแล้วแต่องค์กรอีกเหมือนกัน
มัน
อ๋อคือเขียนขึ้นมาเองก็ได้
มันก็ ใช่
แล้วแต่
เพราะว่าพอเองก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันก็หนีไม่พ้นก็คือมันก็ต้องเป็น
อืม
tool
อ่าฮะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าไปใช้ tool อะไรก็คือขึ้นอยู่กับองค์กร
เออเห็นแบบองค์กรแบบต่างประเทศเออหลายๆมันก็
แล้วแต่
Dropbox
อ่าอย่างนี้ก็ได้
แล้วแต่
Google Drive ก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ได้
ก็มีอ่าฮะ
แอป
แต่คราวนี้มันจะมีปัญหาฮะเรื่อง permission
อืม
ว่าในการที่จะเข้าถึงแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ย
ใคร access อะไรยังไงได้บ้าง
อ่าฮะเพราะ
ใช่ก็
เพราะนั้นบางครั้งอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ดีนัก
ฉะนั้นก็
อ่า
แต่ถ้าองค์กรบอกว่ารับได้รับความเสี่ยงนั้นได้จบ
อ่า
ใช่
อ๋อ
ก็ขึ้นอยู่กับองค์กร
บางองค์กรถ้า strict มากๆก็เขียนซอฟต์แวร์โดยเฉพาะไปเลยแล้วกันอย่างงี้ใช่ไหม
หรือว่าเฮ้ยเสียเวลานานซื้อเลยดีกว่า
อืม
ไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ทีนี้ต่อไปครับ
ก็
เอ้ยมีพอแล้วมีอะไรอีกป่ะ
พอมีพอเสร็จแล้วปุ๊บ
เดี๋ยวผมตัด
เราก็จะต้องมีการกำหนดเขาเรียกอะไร working environment standard
Working Environment Standard ยากแล้วเนี่ยยากแล้วเนี่ย
เป็นยังไงครับ ฟังดูยากเลยเออฟังดู
เช่นมี
ต้องนั่ง
ยากมาก
ภาษาชาวบ้านไหมเราพยายาม
ต้องนั่งทำงานอยู่ในห้องสีขาว
ใส่ชุด
สูท
อวกาศไม่ใช่ละ
เลย <laughs> ก็
ไม่ใช่
คือ
เซ็งเลยครับ
work environment standard
เราต้องมาอธิบาย
อ่า
คือ ตามชื่อเว็บเราเนาะ soft end soft end ทำให้มันเบาบางลง
soft end
soften soften เบาบางลง
ครับครับ
คือคำนี้ก็คือ
แต่ฟังดูแล้วปวดหัวนะ
อ่าอ่า
<laughs> เราพยายามจะทำให้มันเบาบางลง
ครับ
ก็คือ อย่างเช่นเวลาเราทำงาน เสร็จปุ๊บเวลาเรา dev เนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่า environment หนึ่ง
อืม
แล้วเวลาเราจะ
อืม
test เสร็จ
อืม
มันก็จะมีอีก environment หนึ่ง
อ๋อคือเขียนบนเครื่องตัวเองแต่ไป
ใช่
test บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ใช่มันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ test อีกตัวหนึ่ง
อ่า แล้วไปใช้ก็ไปใช้เครื่อง
แล้วเวลา
production
production ก็จะเป็นอีก environment หนึ่ง
อ่าฮะ
นี่คือถ้ามีการแบ่งชัดเจนแบบนี้จะต้องถูกกำหนดไว้
อื
ของ .NET จะต้องมีสเปคอะไร
ม
.NET จะต้องลงตัวไหนเวอร์ชันใช่
ต้องใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้าง อ่า
จะได้กำหนดถูก
อ๋อ แบบอย่างสมมติไอ้นี่เขียน Notepad ถึงเสร็จปุ๊บเอาไป dev บนเครื่องที่เป็นแบบ custom มา
ใช่
เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไป deploy บน hosting
อืม
กลายเป็นว่าสามอันไม่เหมือนกันปัญหาเกิด
ใช่
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่า
อันนี้ก็คือเรากำหนด
ใช่
environment สำหรับการพัฒนาได้ไหม
ใช่ภาษาใช่ภาษาไทย
ก็ได้นะ
อ่า
ก็ได้นะ
อ่าอันนี้ต่างหาก
อาจจะไม่เกี่ยวกับ production โดยตรงอะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
สภาพแวดล้อมที่
อ่าฮะ
อ่า
developer ทำ
ครับ
ยังบอกว่าเฮ้ยต้องมี source control
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
SVN
อ่าฮะ
SVN อะไรอย่างนี้
Git อะไรก็ว่ากันไป
ครับ ก็เคยเห็นบางคนถึงนี่แบบว่าอย่างสมมติว่า เขาทำหลายโปรเจกต์เหมือนต่างกันใช่ไหมอ่า
อ่า
VM
อืมอย่างนั้นก็
อ่ามี VM ถึงเสร็จปุ๊บก็ให้
คืออะไรครับบอกคนอื่นหน่อยบอกคนอื่นหน่อย
VM
Virtual Machine อย่างพวก
อ่า
Virtual Box หรือ VMware ก็ได้
อ่า
อ่า
สร้าง Virtual Box ขึ้นมาทำ VM ขึ้นมาถึงเสร็จปุ๊บลงซอฟต์แวร์อะไรเสร็จสรรพทำตัว VM เก็บไว้
อืม
อ่า
ใครอยากจะ dev ให้มาดาวน์โหลด VM ขึ้นไป build แล้วทำงานอยู่ใน VM
อ่าจะได้เป็น
ก็สามารถที่จะ custom ในแต่ละโปรเจกต์อยากทำโปรเจกต์ไหนก็ดึง VM ตัวนั้นขึ้นมาใช้งาน
การ จัดการ environment
ก็แล้วแต่ policy แล้วแต่ policy
แล้วแต่ policy แบบนั้นก็มีครับ
แล้วแต่
อ่า
อ่า
ถึงระดับนั้นเลย
ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วน
อ่ะหนึ่งจุดเอ้ยไม่ใช่1.7หัวข้อที่7
หนึ่ง ต่อไปที่ 7ข้อสุดท้ายเขาก็จะบอกว่าต้องมีการกำหนด
นะฮะ
guideline guideline ของทีม
guideline guideline แบบไหนไกด์
จริงๆแล้วprocess มันมีนะมันบอกว่าเป็นอะไรกว้างๆใช่ป่ะ
ใช่
ครับ
process บอกอะไรกว้างๆอย่างเช่นว่าเออคุณทำอันเนี้ยอาจจะได้
อย่างเช่นว่า
work product นี้ออกมามีใครทำ
อ่าฮะ
อืม
นะฮะแต่โดยละเอียด
โดยละเอียดยัง
อาจจะต้องเป็น guideline ละ
อ่า
อย่างเช่นว่า
อ๋อ
เขามีบอกกันแล้วบอกว่า อ๋อ PM นะ ต้องมีการ initial project ก่อน
ทีนี้
ต้องมีการ planning
initial ทำอะไรล่ะอย่างนี้ใช่ไหม
เอ อโดยละเอียดโดยละเอียด
โดยละเอียด
อย่างเช่นว่า initial บางที่บอกว่า โอ้โหต้องมีการกรอกฟอร์ม
ครับ
ส่งไปให้ PM approve อะไรก่อน
อ๋อคือถึงระดับที่แบบว่าหนึ่งคุณต้องไปเอาฟอร์มมากรอกสองคุณต้องส่งไปให้
อ่า
CM CM เอาไป
อ่า
CM
ให้ SM เซ็น
อ่า
มีปัญหา
เออ
ยังไงอะไรพวกนี้
ถ้ามีปัญหา feedback ต้องวิ่งมาที่ไหนอันนี้ออกแนว
escalate ยังไง
อ่า
ถ้าในเชิง programming นี่เป็น pseudo code แล้วนะเนี่ย
โอ้ pseudo code เลยใช่
ใช่
<laughs> นะเป็นประมาณ pseudo code นะ
ใช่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 
ลงไปหน่วยย่อยมาก
ใช่ใช่
ก็คือบอกกำหนดเป็นวน loop ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว CMMI เนี่ย อาจจะบอกว่าบางคนบอกเฮ้ย สิ่งที่เคยคิดมาเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้ที่องค์กรที่ทำมาไม่เคยคิดอย่างนี้
ไม่เคยคิดมาก่อน
ไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหมายความว่าCMMI เนี่ยเป็นคำในกว้างๆแล้วแต่เราจะตีความหมายนะ
อืม
อ่าฮะอ่า
แต่ว่าตีความหมายเป็นแนวไหน
ตีความหมายเป็นแนว
อืม
อ่า
จริงๆแล้วมันพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีตัวกลางอยู่ที่ว่าอาจจะเขาเรียกว่าขมวดให้เรามาอยู่ใกล้ๆกัน
อ่าฮะ
อย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าขมวดให้ใกล้ๆกัน
ขมวด
ไม่ได้เหมือนกับ
ขมวด
เหมือนกันเป๊ะไม่ใช่อย่างนั้น ถึงกับเซ็ง
<laughs> ตลกอุปกรณ์
ถึงกับเซ็งนะครับ
ฮะ
ก็ แล้วแต่ที่อ่ะเรียกว่าแล้วแต่ที่ดีกว่าแต่ถามว่าตอบโจทย์เหมือนกันไหมตอบโจทย์เหมือนกัน
อ่า
ตอบโจทย์ก็คือทำงานให้เสร็จตามรูปแบบที่ต้องการอ่ะพูดง่ายๆรูปแบบไปกำหนดเอาเอง
อ่า อ่า
ประมาณนั้น
อย่างนั้นแต่ตอบโจทย์ได้ไหมที่เขาบอกมาตอบโจทย์ได้จบ
อืม
ทีนี้มาทวนดีกว่าเมื่อกี้มีแค่7ข้อใช่ป่ะ
ตอบโจทย์ได้
อ่าก็
OPF OPF 3 ทีนี้มา
อืม
OPD OPF มันไม่มีนะ OPD 1 define
OPD ใช่ เออ ใช่สร้าง
อ่า
อ่า
process ขึ้นมาในองค์กรจะมีขั้นตอนการทำงานยังไงบ้าง
อ่า
ถามไป
2
สองก็คือกำหนด Life Cycle กำหนด SDLC
life cycle
มีแบบไหน
มี
SDLC ขึ้นมา
จัดไป
Waterfall มี Scrum มี Iteration Spiral
มี
RUP
RUP
อ่า
Lean แล้วแต่
มีสารพัดจะคิดได้กำหนดไว้
อืม
อ่าฮะ
เลยในองค์กรจะใช้ยังไงบ้าง
ครับ3
Tailoring
tailoring ก็คือถึงจะมี
Tailoring กำหนดว่า
standard process ดีๆแล้วแต่ก็ยังตัดทอนบางอันมาใช้งานได้
ใช่
ใช่
ถ้าตัดทอนดีๆแล้วก็เอาไปบัญญัติใหม่
อืม
อ่า
ก็ได้ตามที่ต้องการมากขึ้นสี่
C measurement เลย
ใช่ก็กำหนดตัววัดเรา
repository
กำหนด
จะวัดยังไง
ตัววัด
ตัววัด
กำหนดไซส์กำหนดขนาด
ครับ
อะไรอย่างนั้น
ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเป็นเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
หรือว่าการ estimate ในองค์กร การเก็บข้อมูล
อ่า
ครับ
measurement ต่างๆระดับองค์กรว่ากันไป
อ่า
วิธีการที่จะเอามาวัดค่าในแต่ละขั้นแต่ละขั้น
อะไรอย่างนั้น
ห้า
ห้า process asset library
เบอรี่
ลืมไม่ได้
ที่เก็บ มีกำหนดอะไรมารูปแบบแล้วก็มีที่เก็บให้รู้ร่วมกัน
ใช่
ตัวกลาง
หก
หกก็คือ
ตัวกลาง
หก
work
work
environment
environment standard
environment standard
working
กำหนดรูปแบบในการที่จะทำงานขึ้นมา
dev ยังไงเครื่อง test เป็นยังไง
อันนี้เครื่องเดียวป่ะ
เครื่อง production เป็นยังไง
หรือแบบรูปแบบในการที่จะจัดการภายในด้วยก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ใช่ใช่
ก็ได้นะ
จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องกำหนดเฉพาะอยู่ใน organize
อ่า
จริงๆแล้วไม่ใช่นะ
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นว่าในบางโปรเจกต์ environment แตกต่างไปจากอันนี้ เราก็ต้องอาจจะมีเอกสารที่บอกว่า environment ที่แตกต่างคืออะไร
อ่า
เพราะว่า CMMI เองก็ไม่ได้ใช้มาสำหรับซอฟต์แวร์อย่างเดียว
ก็แล้วแต่ ใช่
ใช่
จักรยานก็ได้
ก็ได้
อ่า
ไออะไรนะใบพัดนู่นนี่
ได้
อ่า
นั่นก็ได้ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ได้หมดได้หมดได้หมด
ใช่
ก็อาจจะไม่ใช่เครื่องซอฟต์แวร์แล้ว
มันคือ standard
อาจจะเป็นรูปแบบ standard
ใช่
ก็คือกำหนดมาแล้วกันว่าจะเอาแบบไหน
ใช่
เหมือนที่เคยบอกไปนะครับในเอกสารของ
อ่ะ
process ตรงเนี้ย CMMI
อ่าฮะไม่มีคำว่าซอฟต์แวร์
ไม่มีคำว่าซอฟต์แวร์
ไม่มีแต่เมื่อก่อนอาจจะมี
อ่าใช่ อ่าตอนนี้ก็ตัดออกแล้วซอฟต์แวร์ CMMM
เรียกว่าเมื่อก่อนอาจจะมี อันนี้ตัดออกแล้ว
อ่าอ่าฮะ
ก็ตัดออกแล้ว
ตัดออก
ทีนี้ก็
แล้วก็ข้อสุดท้าย guideline
ข้อ7 ข้อ7 guideline ก็คือเวลากำหนดมาแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างบอกไปเลย
อืม
ว่าในแต่ละสิ่งที่ต้องทำอ่ะ
มีอะไร
อะไรอะไรที่ต้องทำหนึ่งขั้นตอน
เป็นเหมือนเป็นกฎนะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่
เป็นกฎในทีม rule rule
ประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้บอกถึงว่าต้องเขียนอะไรนะ
rule อ่า
เออไม่ต้องบอกถึงแบบว่าต้องพิมพ์หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ ไม่ต้องขนาดนั้น
ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด
โอ้โห
ไม่ได้ละ
พี่ก็ไปแล้ว
ดูดวงเยอะ
ก็สรุปง่ายๆสรุปง่าย
อ่าสรุป OPF OPF แล้วกันตั้งแต่แรก
ๆอ่ะ ACI พูดมา
OPF
อ่า
OPF ก็คือเราจะต้องโฟกัส
อ่าฮะ
ตรงๆมันก็คือโฟกัสคือดูให้ชัดเจนว่าเราจะไปในทิศทางไหน
โฟกัส
อืม
อ่าฮะ
เราเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในโลกพร้อมกันในครั้งเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องดูให้ชัดเจนว่า
อืม
องค์กรกำลังจะไปในทิศทางไหน
อืม
แล้วข้อดีข้อเสียขององค์กรเราปัจจุบันคืออะไร
อ่า
เรา
ถาม
จุด
ก็คือ
ใครถามใครใครออก
แข็งจุดดีเออ
OPF
OPF
โฟกัสเวลาจะโฟกัสใครถามใคร
ผู้บริหาร
ผู้บริหาร
บริษัทเขาครับให้เขาคิดมา
<laughs> เรามีหน้าที่
อ่า
consult guide เขา
ใช่
ทีนี้ OPD ครับ
OPD ก็คือสร้างพวกนี้แหละ
อ่าฮะก็จะมีขั้นตอนในการสร้างหนึ่งสองสี่หกเจ็ด
สร้างพวก ใช่
ให้
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทีละขั้น
SM สร้างเองไหม
เฮ้ย
SM โอ้โห
ไม่ดีนะ
ไม่ก็
เรา
SM เองเขาคงไม่ได้มีหน้าที่ในสร้างแบบนี้ เพราะว่าในการสร้างก็จะต้องมีความรู้ในการสร้างพอสมควร
อ่า เพราะนั้นเป็นหน้าที่ของ
SPI
อ่า
SPI
เออ
โอเค
ค่าตัวแพง
<laughs> 2 บาท
ฮะ
2 บาท 50
50โอ้โห มีเพิ่มอีกนิดนึง
ยังไม่รวมแวตนะครับ
ทีนี้ก็พอมี OPF OPD แล้วเนี่ยมันมีอะไรต่อจากนี้ไหม
ก็โอ้
อันนี้มันแค่บัญญัติมา มันยังไม่มีเรื่องการทำ working product อะไรแต่ละตัวแต่ละตัวอันนี้คืออยู่ในส่วนอื่นหรือเปล่า
อือฮึ ส่วนอื่นส่วนอื่นส่วนอื่น
ใช่ เราก็จะค่อยๆไปทีละ
อ๋อ
process area เหมือนที่เราพูด
อืม
เอ้คราวที่แล้วเราก็ไม่ได้เข้า process area เลย introduction to CMMI อันนี้คือสอง
ใช่เรา intro มา2 เทปแล้ว
ไม่
<laughs> เข้า process area สักที
ไม่ก็ เข้า process area ก็คือ process area ของ OPF แล้วก็ OPD นะครับ ก็ OPF OPD ก็คงประมาณนี้เนาะ
จริงๆแล้ว ไม่อยากให้อ่านพวกนี้เป๊ะๆๆๆมันเหมือนกับเอาตำราไปอ่ะแล้วมันก็ fail
อ่านแล้วมาคิดต่อดีกว่าเออ
คิดต่อดีกว่า คิดว่า objective ที่เขาต้องการคืออะไรดีกว่า
อ่าฮะ
เขาต้องการแค่ว่าโอเค เราหา gap นะ
อือฮะ
ว่าจุดแข็งจุดด้อยของเราคืออะไร
ครับ
จุดแข็งเราเราก็ดีละไว้อย่างนั้นแหละ จุดด้อยก็ค่อยๆเสริม
อ่าฮะ ครับ
นะ
เราจะได้ผ่านแล้วซึ่งไป
ก็
certify ตามเลเวลแล้วก็เราก็จะมีส่วนที่ขาดทำให้ได้ตามเลเวลถึงสมมติเราก็จะ
ใช่
certify ผ่าน
ใช่จริงๆแล้วพวกนี้ที่เขาเขียนเนี่ยเราคิดในเชิงเขาเรียกธรรมชาติดีกว่า
ครับ
เนาะจริงๆแล้วเขาแค่มาลำดับให้เราง่าย
ใช่
อ่าฮะ
ก็คือมีพวกนี้ไว้จะได้ไม่หลงทาง
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หลงทางอ้าวแผนที่เหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> มันคือ framework guideline
Framework guideline
อ่า
CMMI เนอะความจริงเราพูดตั้งแต่ตอนแรกมันเป็น framework นะ
มันคือ framework นะ
อ่า
ก็คือมีรูปแบบแบบนี้อยู่นะ
framework
มีกฎข้อบังคับ ถ้าทำตามนี้ถึงจะรู้สึกดี
ใช่
อ่า
อ่ะ CMMI ไม่ใช่ process นะ
ก็จะมีอะไรเข้ามา
อ่า
เพราะนั้นมันไปเข้าคนอื่นได้อ่ะสักการบอกว่าไง
อ่าฮะ
Agile บอกว่าเขาไม่ขึ้นตรงกับ process
อ่า
โอเค CMMI ไม่ใช่ process มันคือ framework รวมกันได้
อ่า
อ่าครับ
นะ
ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ก็ใช้งานต่อได้นะ
ได้
รักกันไว้ครับรักกันไว้
<laughs> ก็ OPF กับ OPD ก็คงประมาณนี้เนาะก็ 2 เทป เดี๋ยวผมไปตัดมันจะกลาง ๆ หน่อยก็คือ 1.4 แล้วก็เข้ามา 1.5 ที่นี่
นะฮะ
ก็ OPF OPD วันนี้
ก็
จบแล้ว
ขอจบเป็นเท่านี้นะครับก็
เจอกันอย่าลืมติดตามในเทปต่อไป
เจอ
ใครสงสัยอะไรอย่าถาม
soft n
อ่า
<laughs> soft n dot
เก็บไว้ในใจไม่ใช่
soft n dot n dot th
อ่าถามเข้ามา
เราก็จะเอา process มาคุยกันมากขึ้นนะฮะครั้งหน้าจะคุยอะไร
ครั้งหน้านี่เลย PPQA อ่า
PPQA
เราไปคุยนอกสถานที่
PPQA กับหรือ จริงเออนอกสถานี
เสียดายคนไม่ไป
<laughs> เออ
มี PPQA PPQA ตัวเดียว หรือว่าอันอื่น
กับมี PPK กับ MA เรากะว่าจะคุยเรื่องสองเรื่อง
MA อ๋อครับ
ส่วนสำคัญที่สุดของ CMMI คือ MA นะ
อืม
MA นะฮะทำ MA อย่างเดียวได้ไหม
การนำเข้า ไม่ได้
<laughs> แต่ก็คือสำคัญใช่ไหม
<laughs> มันจะวัดอะไรล่ะ
ใช่ใช่
สำคัญสำคัญ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาเจอ PPQA กับ MA ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันเหมือนฝาแฝดนะ แต่ฝาแฝดไปถล่มคนอื่น
อ่า
ไม่ถล่มไม่ถล่มใคร
<laughs> ไม่ถล่มใครไม่ถล่ม
เราต้องช่วยเหลือกัน
อ่าฮะเพราะฉะนั้น OPF กับ OPD ก็
จบ
ตอนนี้เท่านี้นะครับ
จบหลายรอบแล้ว
จบแล้ว
<laughs> จริงๆแล้วจริงๆแล้ว
<laughs> ครับก็ สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครั บอ้าวอ้าว